ตายจริง คุณช่วยหยิบกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมคะ
เอ้ย นี่ครับ
ขอบคุณนะคะที่รัก
ฮัลโหลครับ วันนี้ผมไม่ได้เข้าออฟฟิศครับ ครับ ก็ตามที่สั่งไว้เลยครับ ถูกต้อง ใช่ครับ โอเคครับ ตามนั้นเลยครับ ครับครับ กี้ นี่ คุณกินเค้กหมดเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ พอดีว่าเค้กร้านนี้มันอร่อยอะค่ะ ฉันก็เลยเผลอกินไปหมดเลยอะ ทำไมเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมคุณถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ
มีอะไรติดคอคุณไหมกี้
ก็ไม่นี่คะ
คุณไม่รู้สึกอะไรแปลกๆบ้างเลยเหรอกี้
ไม่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณกำลังทำให้ฉันกลัวอยู่นะคะ
โอ้ย กี้คือ คือผมใส่แหวนลงไปในเค้กอะกี้
อะไรนะคะ
ผมกำลังจะขอคุณแต่งงานนะกี้ ก็เลยกะว่าจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยการเอาแหวนเพชรไปใส่ไว้ในเค้กอะ
ตายจริง
แล้วนี่คุณเผลอกลืนลงไปหรือเปล่ากี้
แต่กี้ไม่เจอแหวนเลยนะคะ
เฮ้ยกี้ผมว่าเราไปหาหมอดีกว่า คือดีไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะเผลอกลืนลงไปก็ได้นะกี้
ไม่มีหรอกค่ะตั้ม ฉันเคี้ยวเค้กนะคะ ถ้าฉันเคี้ยวเนี่ยมันต้องเจอสิคะ ตั้มคะ คุณเป็นคนใส่แหวนเองเหรอคะ หรือคุณให้ใครใส่ให้คะ
โทษนะครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้หน่อยครับ
ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
แหวนผมอยู่ไหนครับ แหวนที่ผมให้เอาไปใส่ในเค้กนะครับ
ก็อยู่ในเค้กนั่นแหละค่ะ ป้าเอาใส่ไว้กับมือ มันก็อยู่ในนั้นแหละค่ะ
ไม่จริงอ่ะ ฉันกินเค้กจนหมดจานแล้ว ยังไม่เห็นแหวนสักวงเลย ตั้มคะ ฉันว่าป้าคนเนี้ยต้องเอาแหวนไปแน่ๆเลยค่ะ
ไม่นะคะ ป้าไม่ได้เอาไป
แกมันเป็นผู้ร้ายปากแข็ง แกรู้ตัวไหมว่าแกทำอะไรลงไปอ่ะ แกทำให้แผนการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของแฟนฉันอะ พังหมดเลยอะ แกต้องรับผิดชอบ เอาแหวนคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมา
เอาเลยค่ะ ค้นตัวเลยค่ะ ค้นยังไงก็ไม่เจอหรอกค่ะ เพราะป้าไม่ได้เอาไป
ตั้มคะ เอายังไงดีคะ มันคงเอาแหวนไปซ่อนแล้วอะค่ะ คุณต้องให้ร้านรับผิดชอบนะคะตั้ม
ไม่ทราบว่าแหวนวงนั้นราคาเท่าไหร่เหรอคะ
หนึ่งล้านครับ
งั้นเชิญคุณผู้ชายไปที่เคาน์เตอร์กับป้าหน่อยนะคะ
ครับ
ตั้มคะ ฉันไม่มีอารมณ์กินแล้วอะค่ะ ฉันขอออกไปรอข้างนอกนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องแหวนก่อนแล้วกัน
เชิญค่ะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก ฉันมีข่าวดีจะบอกด้วยนะคะ
ข่าวอะไรจ๊ะ
วันนี้ไอ้ตั้มมันขอฉันแต่งงานค่ะ แต่ฉันเนี่ยขโมยแหวนมันมาแล้วล่ะค่ะ ใครจะอยากแต่งคนขี้เหร่แบบนั้นล่ะ
ขโมยแหวนเลยเหรอ แล้วแหวนราคาเท่าไหร่ แพงไหม
หนึ่งล้าน
<laughs> ทำดีมาก คุณรีบปอกลอกมันมาให้เยอะๆเลยนะ
ได้เลยจ้ะที่รัก ฉันเนี่ยจะปอกลอกมัน พอฉันปอกลอกมันจนพอใจแล้วเนี่ย ฉันก็จะทิ้งมัน แล้วก็รีบมาแต่งงานกับคุณนะคะ
ร้านเราอ่ะติดกล้องวงจรปิดไว้หลายมุม ลองดูภาพในนี้ก่อนก็แล้วกัน
ตายจริง คุณช่วยหยิบกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่แสดงว่า
แฟนแกน่ะ เป็นคนเอาแหวนไปนะ และตอนนี้แฟนแกก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ไม่ได้มีอาการโศกเศร้าที่แหวนหายไปเลยด้วย ตอนนี้ลูกเชื่อแม่หรือยังว่าแฟนลูกอ่ะมีคนอื่น
ไอ้ตั้มมันไม่ว่าเหรอที่มารอพี่ที่เนี่ยเนี่ย
ใช่จริงๆด้วย หืม ไม่กล้ามาหลอกลูกชายฉัน อย่างนี้ต้องถ่ายรูปให้เจ้าตั้มเขาดู อ้าว หายไปไหนแล้วนะเนี่ย เจ็บใจจริงๆเลย หืม ถ้าวันนั้นน่ะแม่ถ่ายรูปทันลูกก็คงเชื่อแม่ไปแล้ว
ผมขอพิสูจน์อีกสักครั้งแล้วกันครับแม่
อืม ก็ตามใจ
ของปลอมนี่หืม
นี่มันจะไปปลอมได้ยังไงก็มีคนเอามามั่นฉันมันต้องเป็นของจริงสิ
แล้วมีคนเอามามั่นเนี่ยแล้วทำไมมาขายซะล่ะหืม
ก็ฉันไม่ได้รักมันไม่ได้อยากแต่งงานกับมันฉันก็เลยเอาแหวนมาขาย เพื่อจะเอามาให้แฟนของฉันน่ะ ตั้ม
อืมผมเองที่ แล้วแหวนเนี่ย ผมก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณเป็นคนเอาไปเพราะผมดูจากกล้องวงจรปิดในร้าน
นางแก่ นางพนักงานเสิร์ฟแกมาที่นี่ทำไม
ฉันไม่ได้เป็นพนักงานเสิร์ฟอย่างที่เธอเข้าใจไง ฉันเป็นแม่แท้ๆของตาตั้ม และอีกอย่างหนึ่งฉันเป็นเจ้าของร้านที่เธอไปนั่งกินเค้กนั้นด้วย
หยุดนะกี้ คุณหนีไม่พ้นหรอก เอาเงินแล้วก็ของมีค่าของผมเนี่ยคืนมาทั้งหมด
นี่พวกแกไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ฉันหรือว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวฉันฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
ก็ดีครับโทรแจ้งตำรวจไปเลยเขาจะได้สืบสวนเส้นทางการเงินของคุณว่าคุณเนี่ยโอนเงินไปให้หมอนี่เท่าไหร่ คุณจะได้ไปครองรักกันในคุกไง
แกเอาเงินลูกชายฉันไปเท่าไหร่คืนมาให้หมดแล้วฉันจะไม่เอาเรื่องแก
ฉันไม่มีหรอกฉันใช้หมดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องทำงาน
งานอะไร ไปถูหน้าร้าน
ต้องขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่ช่วยเตือนสติผมเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยผมคงเสียรู้นางงูพิษนี่ไปอีกนาน
ก็ลูกเนี่ยเป็นลูกของแม่นี่ ถึงเราจะทะเลาะกันบ้าง สายเลือดน่ะมันตัดกันไม่ขาดหรอกลูก <laughs> ถ้าแม่ไม่ช่วยลูกตัวเองอะแล้วแม่จะไปช่วยใครล่ะลูกเอ้ย จำไว้เป็นบทเรียนนะถ้าดูผู้หญิงอะต้องดูให้นานๆจะได้ไม่เสียรู้ใครแบบนี้อีก
ครับแม่
<laughs>